มวยไทย7สี วันอาทิตย์ที่ 26 กรกฎาคม 2558 เวลา 12:45 น.คู่ที่ 1 มวยรอบปูนเสือ ใครชนะเข้ารอบชิง พิกัดน้ำหนัก 118 ปอนด์ ชนะมาร PK แสนชัยมวยไทยยิม มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างเตี้ยสั้นกว่า คล่องแคล่ว ว่องไว เข่าในเหนียวแน่น ปล้ำรัดมัดตีเก่ง แข็งแกร่งแข็งแรง บู๊ทรหด ปอดใหญ่ ปลายแรง อาวุธมวยหลากหลาย แต่เหลี่ยมเชิงมวย ยังมองว่าเป็นรองคู่ชก อีกทั้งเสียเปรียบรูปร่างด้วย จะแพ้ ยอดเพชร แป๋งกองปราบ มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา ฝีมือดี ครบเครื่อง มีดักเตะดักแทง เข่าในเหนียวแน่น ล็อกรัดมัดตีดี วงในมีเหลี่ยมพลิกตีดี แข็งแกร่งแข็งแรง สมองมวยเหนือกว่า เป็นมวยที่ต่อยตั้งรับได้ดี การเข้าออก คล่องแคล่ว ว่องไว อาวุธมวยหลากหลาย คู่ที่สอง มวยรอบปูนเสือ ใครชนะเข้ารอบชิง พิกัดน้ำหนัก 118 ปอนด์ เฉียบขาด ป.พงษ์สว่าง มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างสูงยาว ถนัดขวา ฝีมือดี ครบเครื่อง หมัดออกได้รุนแรง เข่าในเหนียวแน่น ปล้ำรัดมัดตีดี หนักแรง แข็งแกร่งแข็งแรง คล่องแคล่ว ว่องไว ปอดใหญ่ ปลายแรง แต่เหลี่ยมมวย สมองมวย ดูเป็นรองคู่ชก กว่าจะเข้าถึงตัวคู่ชกคงลำบาก จะแพ้ วันมีโชค ภูหงส์ทอง มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา ฝีมือดี ครบเครื่อง แข้งขวาออกได้รุนแรง และแม่นยำ เข่าในเหนียวแน่น ปล้ำรัดมัดตีดี วงในมีศอกเสริม คล่องแคล่ว ว่องไว เหลี่ยมมวยเหนือกว่า อาวุธมวยหลากหลายกว่า เก๋าเกม สมองมวยดี แต่เสียเปรียบรูปร่าง คู่ที่สาม พิกัดน้ำหนัก 131 ปอนด์ เจนณรงค์ ต.ทักษิณ มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา ฝีมือดี ครบเครื่อง หมัดขวาออกได้รุนแรง และแม่นยำ เข่าในเหนียวแน่น ปล้ำรัดมัดตีดี แข็งแกร่งแข็งแรง กระดูกการผ่านมวยดี ต้นต้นไม่เท่าไร ปลายปลายดูดีกว่าจะชนะยิ้มสยาม แป๋งกองปราบมวยจังหวะเตะต่อยรูปร่างเตี้ยสั้นถนัดขวามีลูกเตะขวาคอยเตะสกัดหมัดขวาออกได้ดีอาวุธมวยหลากหลายหนักแรงทุกลูกคล่องแคล่วว่องไว เข่าในพอได้แต่การยืนระยะยังมองว่าเป็นรองคู่ที่สี่พิกัดน้ำหนัก130 ปอนด์สตาร์บอย เซ็งซิมาอิวยิมมวยจังหวะเตะต่อยรูปร่างสูงยาวเข่าในเหนียวแน่นมีขวางหน้าดันแทงดันเสียบแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงวงในมีศอกเสริมต้นต้นโดนก่อนปลายปลายดูดีกว่าทีต่อทีโดนต่อโดนมองว่าอาวุธมวยหนักหน่วงกว่าและที่สำคัญหน้าเสื้อแข็งโป๊กจะชนะหนึ่งล้านเล็ก จิตรเมืองนนท์มวยจังหวะเตะต่อยรูปร่างสูงยาวถนัดขวาฝีมือดีเข่าในเหนียวแน่นล็อกรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงมีศอกระยะประชิดคล่องแคล่วว่องไวตะเรี่ยวแรงปลายปลายโดนต่อโดนยังมองว่าเป็นรองกระดูกการผ่านมวยเป็นรอง